สวัสดีครับทุกคน FORFUN Channel สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Chanathip Songkrasin ครับ มาครับ ใครอยากจะได้เจ้าเจชนาธิปไปประดับทีม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เดียวที่ฝากให้ผมเปิดชนาธิปนะครับ แต่ ไอ ดี อื่นที่ฝากมาก็ให้เปิดแมนยูหมดเลยเนาะ ช่วงหลังก็เริ่มออกยากทุกทีนะครับ โดยเฉพาะการเปิด iconic moment ที่มีทีมเป็น Full Icon อยู่แล้วเนาะ ขอบคุณคุณปังปอนจากจังหวัดสมุทรปราการครับเอื้อเฟื้อ ไอ ดี ให้ผมมาเปิดแพ็ค Chanathip Songkrasin มาครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เข้าสูตรกันเลยครับ สูตรของเรา อี พี นี้คือ หนึ่ง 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 ครับ เปิดดูข้อมูลเรียงตัวเลยครับ สามตัวแรกครับ นับตั้งแต่เจ้าเจไล่ไปตัวที่ หนึ่ง สอง สาม เลยครับ เปิดดูตัวละ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง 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 ครับทุกคน นอกจากสูตรนี้แล้วผมฝากสูตร สอง ตัวเดียวนะครับ ใช้สลับกับสูตรตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลองใช้สลับกันดูนะครับ และเหมือนเดิมครับ กดซ้ายค้าง ห้า วิปล่อยนิ้ววิที่หกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยครับทุกคนครับ อยากสนับสนุนช่อง FORFUN Channel เรื่องง่ายๆที่ทุกคนทำได้ครับ เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณา คนไหนดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดซับ ผมฝากกดซับ FORFUN Channel ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เป็นกำลังใจให้เปิดแพ็คได้ตัวที่ต้องการนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย